อืม สบายดีนะทุกคนวันนี้เฮากะซีออกไปหาสระปลานะ พอไปได้ฝน <coughs> ได้ยินเสียงม้าดัง อ่ะอ่ะ เนาะพอดังที่ตัวผู้ ฝนจะตก หาสระปลา อยู่พุ่นละแถวเฮาไปเมื่อวานนี่พอก็เห็น ไปโซนไปสระตะวันนี่แต่ค่อยได้ไม้เต็มก็อย่าง ก็เลยมาก่อน โหยล่ะ มันนี่มาน้อยเขานะ อีกี้ <laughs> ตลาดมานี่
ก็คือคนก็ได้วะ
เลย
อันนี้กระแตอันนี้ก็
ดูดาว เลย นี่คือ หือหน่อไม้อุ้ยหาหน่อไม้ หาทางนั้น ขึ้นไปหาหน่อไม้ก่อนไปเลย โอเค หน่อไม้ใหญ่ พาดอืมตัวตัวใหญ่ทั้งหมดอ้น
ขี้พุ่น
เออ
นี่ว่า
อืมหาอันเอาตัวใหญ่ๆเด้อวันเด้อ เอเลออีไดแม่เพิ่น <coughs> นี่ มาเด้หน่อไม้นะ อ่ะอ่ะอ่ะ อือหือ ป้าใหญ่เตยกะ นี่ น้ำมัน โอ้ย เมื่อวานนี่ก็เอาหน่อไม้นะแต่เอาแถวพวก
อ๋อนี่นะคะ
ฮะตัวใหญ่เดี๋ยวนะ เสือละเออนี่ นี่ก็หน่อไม้เขาได้หลายเติบได้ นี่ก็ ใบเขาใบเมื่อกี้นี่ เมื่อนั้นมานี่ปลากับเขาเมื่อก่อนแล้วเขาไม่ได้ถ่ายฮะ คือแล้ว มา สู้ เอากลับเมื่อแล้วมานี่ มาหากินนะบัด ปลาไป หัวขนาดหาหน่อไม้ก็ ก็ได้หลาย คือเก้าเอาบีมดคือเก้า <laughs> แกงหน่อไม้อีก
ไม่จะกินแกงหน่อไม้เฉยเลย
อืมไม่ได้ก็กินแกงหน่อไม้ มื้ออื่นก็กินแกงหน่อไม้
ได้ได้ได้
มาเดินนำเอามากิน
ทีนี้มาจำ
มัด มัดมาฮอตบอดแล้ว ไม่บอล ปลามีดท่าน หากินน้ำก่อน หากินน้ำก่อนมันอะไรคืออีพอมาก่อน
เอออาจจะนั่งได้
เดี๋ยวเรากลับมาใบหน่อไม้นะมันนี่ฮอตละ ฮอตบอดละ ใบแกงไหม
อืม
ใบแกง
แกงกินแมลง
กินมันแรง มาฮอดแล้วตัวเดี๋ยวใครพอฮอดแล้ว
เห็นด้วยช่าง
มาฮอดแล้ว
นี่ไม่ให้ไปดอก
วันนี้
ไอ้ดำนะมักดำนี่มักดำด้วยน้ำ
อ่าก็เลยคือเดี๋ยวแมบตัวมันแมบ เอ้ยเลิกกินป่ะ
ต้ม
ต้ม <laughs> ต้ม ต้มปลาซิวป่น
ซอยก่อย
แซ่บๆเด้อ
แซ่บพอเห็ดนะ
เชียงเดียวเนาะแกงหน่อไม้กับก้อยนี่
ก่อยและแซ่บกว่า
มีแพ้แกงหน่อไม้เฮา
น้ำใหม่กับ แซ่บครับเป็นน้ำพอเป็นคนหายานางจึงแซ่บ
เอ๊ะ <laughs> มีเกล
มันแซ่บแซ่บน้ำยานาง
แซ่บน้ำคน แกงเนาะโอเนาะ บ้าเด้ทุกคนมูดฝนมาละฟ้าอันดังละ บ้า ตกแท้ๆมันนี่ ฮะ เข้าก็นึ่งเข้าแล้วนะมันนี่ เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วกู ครับผม บ้าเต้ หาดังมาละ มุนไหม ไหลลงพุ่นละ เงียบตัว ฟ้ามาเติมฟ้าห้อง เป็นตาญาติเลย มันก็ใบมดนี่บ่แม่
อืม
ใบทำนั้นอยู่
มันหลายว่ะ
ปากินนี่นะลมคักอะไร เออจนคนโบดแดะตก <laughs> หนาว คนกลับมาแล้วได้
แม่คือบิโต้แม่
โตไหมเอาเอาหม้อนะไปต้มเจ้ อ้อตุ๊กนี่นะ
นะมาอีกละคนนี่นะเนี่ยลมนี่นะ
ง่ายนี่ฮะ ตุ๊กน้ำเนี่ย
เออโต้งหัน
ปลายหม้อนะโอนมึง หม้อน้อยนะ
เอาผลน้ำผล <laughs> ไม่ได้ไปตา
แม่นบอก
หม้อน้อย
มาเต้นลมแห้งอะไรกินนี่นะนี่ พานั่น เออเออโอ้ยฝนลมพัดมา <laughs> โอเค
เอากันแล้วง่ายง่ายเตาไฟมาพี่
ถูกป่ะ
ถูกละ เออ โอ้ลมแห้งขนาดเลยวันนี้
หอยตกพึ่งเด้อ เข้าเลยเนาะ
เออใส่ติ๊บเลย ใครแน่แต่ว่าพยางสอดซองสั่นมานี่ จริงๆพยางมันหัวได้สอดแหละใครๆแน่
บ้า ลมเท่าใด บ้าเต้จนหนาว พยางกันซ้อนสองแผ่นถ้ามีสองซ้อนแผ่นเถอะอันนั้นละเป๊ะละป่านนี้นะ เพราะว่าพยางซอดเด้ อืม โอ้ยหนาวเด้ น้ำเสียอย่างดำเลย มันพระฝนมันฟีดมาพี่ ข้าวน้ำ กินอุ่นท้องแซ่บโอ้ย แซ่บ ข้าว
คนกินเลย
มกว่าซื้อบ่เฮ็ดแซ่บเนาะหล่ะเนาะ
อืม นี่ก็ฝนต้องตกอยู่ ปลาจ้ะ
เคยลงแบบนี้
อะไรล่ะ
นะคะมีแต่น้ำอยู่
ฮักแล้วไหมเลยล่ะ ฝนตกแล้วค่ะ น้ำนะ
ว่าเจ๊บอมเลย
โอ้ยอ่อนถ้วยเอาแน่อ่อน น่าถ้วย ปลาเต้นน้ำลายเลย เฮง เอาเฮงขึ้นเอาเฮงขึ้น ปลาเต้นลายแห้งขนาดน้ำมา ไหลลงมาตรงพุ เอาน้ำข้าวเบอร์ลงก่อน
อืมกระเบือก็ได้เป็น เป็นก้อนอยู่โลด ดำแรก
ปลา เขียวขากหลีบหน่อไม้กันหลายหลาย เครื่องหม้อแต่ถ้าแต่ถ้านั้นน่ะเต็มหม้อเนาะ
อืมมันยอบแล้ว
มันหยอบจนเครื่องหม้อ
ว่าบ่น้ำอ่ะ
แกงแซ่บๆเอาอีกไปเลย
เพื่อไหม
อืม จะหมดแล้วนะ มันยังเหลือน้อยๆนึง
ดีแล้วจำนี่
อืม
แก่
พอดีแล้ว แกงเลย
ไอ้ละบาทนี่
อืมหาการอื่นการกบมื้อนี้
ไม่บอกนะ
ตอนนี้ยังลิ้นอยู่แต่ว่า
อืมสองถ้วย
อยากอันนั้นแหละละ
มันมีแห้งเลย
อืม
ตักตัวเดียวกันปะ
ถ้วยเดียวก็ญาติเดียวเฮา
อืม สองถ้วยเลยจำบาท
ตักยาอะไร
ยับไปแน่ใช่เออ อืม
อืม
นี่
โอ๊ยลงมือ
นี่ เนี่ยไปเลยสันตัก นี่
ย่อนะย่อหม้อเพาะรถนะ
อืม
ฝาแตกอยู่
เราจะเสียงดังเอาเลย ข้าวเรา แกงมันย่างเดียว
มาเราในแกงหน่อไม้สองสองเตือละ
ก้อยปลาเหีย